เด่นบนสูตรนี้อยากนำเสนอจริงๆครับผม คือสูตรนี้เนี่ยเด่นบนสูตรนี้เนี่ยเดินมา 12 งวดนะฮะ 12 งวดรวดเลยนะครับ เข้า 2 หลัก 3 หลักก็มีนะครับ เข้า 2 หลัก แต่ว่างวดที่ผ่านมาสูตรนี้หลุดนะครับ แต่อยากนำเสนออีกนะครับ เพราะว่าเดินมา 12 งวดนะฮะ เพิ่งหลุดไปงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรก็ง่ายๆครับผมครับ หลักแสนบวกหลักหน่วยบนนะครับ หลักแสนงวดที่ผ่านมาก็คือ เลข 6 นะครับ หน่วยบนก็คือเลข 5 นะครับ หน่วยบนก็คือเลข 6 หลักแสนคือเลข 6 หน่วยบนก็คือเลข 5 บวก 1 คงที่นะครับ บวก 1 คงที่ 6 บวก 5 เป็น 11 11 บวก 1 เป็น 12 นะครับ คำนวณได้เลข 2 นะครับ บวก 1 ได้ 3 นะครับ บวก 1 ได้ 4 นะครับ เด่นบนสูตรนี้นะครับ เด่นบนสูตรนี้ ก็ชนสูตรหลักหน่วยบนนะครับ ชนสูตรหลักหน่วยบน นี่นะครับ ชนสูตรหลักหน่วยบน สูตรหลักหน่วยบนงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคำนวณได้ 1 2 3 4 นะฮะ แล้วสูตรนี้ก็คำนวณได้ 2 3 4 นะครับ คำนวณได้ 2 3 4 ก็ชนที่ 2 3 4 แสดงว่าถ้าเขาเดินต่อนะครับ 1 นี่ไม่เด่นนะครับ ตามสูตร แล้วสูตรนี้สูตรเด่นบนก็คำนวณได้ 3 4 5 ก็ชนที่ 3 กับ 4 นะฮะ 3 กับ 4 แล้วสูตรหลักหน่วยบน ถ้าเน้น 3 ตัวหน้า ก็ชนที่เลข 3 นะฮะ บนเนี่ยเด่น 3 นะฮะ ตามสูตรเนี่ยเขาก็มีทุกตัวนะครับ 2 3 4 แต่ที่เขาชนกันเนี่ยอย่างสูตรนี้นะฮะ ก็เดินมาหลายงวดนะครับ แต่มี 3 4 5 7 3 สูตรหลักสิบ อันนี้งวดนี้ก็คำนวณแล้ว6 7 8งวดที่ผ่านมาหลักสิบหลุดนะฮะเข้าหลักหน่วยนะฮะ นี่นะครับผมสูตรหลักสิบงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะฮะ วันนี้ก็คำนวณได้6 7 8เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเขาเดินต่อก็6 7 8 1 2 3 4อันนี้คือ10บนหน่วยบนนะครับ นี่นะครับ 10 บนงวดนี้คำนวณได้6 7 8หลักหน่วยคำนวณได้1 2 3 4นะฮะ หลักหน่วยนี่เดินมา7งวดรวดนะครับผม1 2 3 4 5 6 7ถ้าจะเทียบตัวเด่นแล้วนี่ คือเด่น3นะครับ เด่น3เด่นตัวเดียวบนล่างก็คือเลข7นะครับ อันนี้10บนอันนี้หน่วยบนนะครับ ก็จับรวมให้แล้วนะครับ10บนก็คือ6 7 8หลักหน่วยบนก็คือ1 2 3 4นะ ถ้าชอบส่วนตัวชอบ ตัวนี้นะครับ ชอบส่วนตัว ก็ว่ากันไปตามสูตรครับผม เด่นบน1 สิงหาคม 2565 ดึกแล้วแต่ก็อยากทำนะครับ เผื่อมีตัวเลขตัวไหนที่พี่น้องชอบนะครับเผื่อเขาเดินต่อ ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็ เป็นเพียงแค่ แนวทางเพื่อที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็เป็นเพียงแค่สูตรเท่านั้นนะครับเนาะ ไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะเดินต่อไหมนะครับผม นี่นะครับเด่นตัวเดียวนะครับ1 2 3 4 5 6 เด่นตัวเดียวบนนี้เดินมา 6 งวดนะครับงวดที่ผ่านมาลงล่างนะครับ แล้วงวดนี้ก็เลยให้เป็นสูตรเด่นตัวเดียวบนล่างนะครับ แต่ก็ถ้าเขาเดินต่อเขาก็จะมาบนหรือเปล่านะครับ ก็ <laughs> ไม่สามารถการันตีได้นะครับเนาะก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับเนาะกราบขอบคุณหลายๆครับผมครับสวัสดีครับ